ผ้าพิเศษนะครับ เป็นผ้าทอยกดอก ติดตรานกยูง ที่ตรานกยูงนี้เป็นตรานกยูง ของกรมหม่อนไหมที่ได้ติดให้กับผ้าผืนนี้ ข้างหลังมี คิว อาร์ Code ใครสแกนเข้าไปจะรู้ว่า ผ้าผืนนี้ทอจากกลุ่มไหนช่างชื่ออะไร อันนี้นะครับเป็นประวัติ เมื่อก่อน สี่ เมตรเขาก็จะติดให้ทุกๆหนึ่งเมตรที่ติดตานกยูงนะครับ อาจจะเป็นสติกเกอร์ แต่เดี๋ยวนี้แล้วเขาไม่ทำแล้วสติกเกอร์ก็ทำอันนี้อันเดียว กับ ตัวนี้นะครับ ตัวเล็กๆนี่แหละครับ นี่แหละครับ ผมไม่มีสิทธิ์ ผมไม่มีสิทธิ์จับต้องได้ จนกว่าเขาตรวจจบเสร็จเรียบร้อยเขาถึงมาติดให้ นั่นแหละครับ ผมถึงได้จับต้องได้ ไม่มีสิทธิ์ถือครองตรานกยูง เพราะมันมีประวัติ แล้วก็มีประวัติที่สุรินทร์ คือกรมหม่อนไหมจังหวัดสุรินทร์ สาขาสุรินทร์นะครับ โคราช แล้วก็ขึ้นไปถึง ข้างบนคือกรุงเทพ ฉะนั้นผ้า คนที่รู้จักตรานกยูงพระราชทาน ผมไม่ค่อยเอ่ยคำนี้บ่อยๆนะครับ ไม่เคย ไม่ค่อยเอ่ยคำนี้บ่อยๆ ที่จะเรียกแค่ว่าคำว่าติดตรานกยูง ติดตรานกยูง ฉะนั้นก็ ยากครับกว่าจะได้มา ถ้าตรวจผ่านก็ผ่าน ถ้าไม่ผ่านเขาก็ไม่ติดให้เรา ไม่ ไม่มีสิทธิ์ไปอ้อนวอน ใดๆทั้งสิ้น เข้มทีเดียว ถือว่าเข้มทีเดียว ก็เป็นสีเทาขี้เถ้า ย้อมสีธรรมชาติ หมายเลข เจ หนึ่ง เจ็ดหนึ่งเก้า ย้อมสีธรรมชาติติดตานกยูงนะครับ ติดตานกยูง ตานกยูงนี่คือเป็นเครื่องการันตี นะครับ บวกผ้าพื้น ตัดได้หนึ่งชุด คือสี่เมตรโดยประมาณนะครับ มีเป็นผ้าทอยกดอก ประมาณสองเมตร ลายอะไร ลายดอกรักบอกไปแล้ว แล้วเป็นยังไงลายดอกรักดีดูสิครับ ถ้าแสงเข้ามากก็จะไม่เห็น อ่า นี่ครับ ลายดอกรักเป็นอย่างนี้ นี่คือลายดอกรัก ดอกรัก ดอกแก้ว พวกนี้ผมไปดูเมื่อเช้าเพิ่งจะสังเกตเห็น ใครเคยสังเกตบ้างครับดอกแก้วหอมๆที่อยู่หน้าบ้านเราที่เราปลูกไว้ข้าง ข้างรั้วหรือว่าหน้าร้าน จะแปลก บางดอกมีสี่กลีบ บางดอกมีห้ากลีบ เขาจะออกคู่กัน มีสี่มีห้า มีสี่กีบมีห้ากีบ ผมก็เพิ่งจะรู้นี่แหละครับเมื่อเช้านี้เองที่ไป ไปดูต้นไม้ไปขยับต้นไม้ หน้าร้านไม่ได้รดน้ำนะครับแต่ว่าไปไปทำอะไรใกล้ๆแล้วเอ๊ะเห็นอ่ะทำไมมันมีดอกออกแล้ว เราเราแต่งกิ่งเอาไว้ นะครับมันก็เลยออกดอกมาช้ากับเขาเพื่อนดูสิครับสวยไหมมีผ้าพื้นขอดูหน่อยสิผ้าพื้น นี่ครับผ้าพื้น สีเป็นอย่างนี้เลยใครชอบสี นุ่มๆคลาสสิกอย่างนี้ ต้องรีบติดต่อมาครับ เพราะมันมีแค่ผืนเดียว สีอย่างนี้นะครับมีแค่ผืนเดียวแล้วไปย้อมสีธรรมชาติใครที่หาสีธรรมชาติอยู่ ต้อง รีบติดต่อลุงชัยนะครับเพราะมันมีอยู่ชุดเดียวชุดเดียวก็คือเป็นลายดอกรัก ประมาณสองเมตรแล้วก็ผ้าพื้นอีกสองเมตรโดยประมาณรวมแล้ว สี่เมตรบวกลบนิดหน่อยโดยประมาณนะครับจะเป๊ะๆไม่ได้ สวยไหมครับเหลือบได้สามสี นะครับเหลือบได้สามสีเห็นไหมครับ นะครับมันจะออกม่วงออกอมเขียวแล้วก็ไปสีโทนโทนสีขี้เถ้าอย่างเงี้ย ช่างย้อมเก่งครับ ย้อมเก่งย้อมด้วยอะไรสีอย่างนี้ หนึ่งคราม ครามต้องหมักครามแล้วการหมักครามของเขาครามเขาไม่ใช่ครามอย่างเดียวมันมีอย่างอื่นเข้ามาช่วยด้วยที่ทำให้เกิดการ ไหมกินสีเขาเรียกว่าไหมมันต้องกินอิ่มสีด้วยกินสีจนอิ่ม แล้วก็ ต้องรู้จัก น็อกให้เป็นให้ให้ไหมอ่ะ อมสีไว้ นะครับให้นานที่สุดก็คือการติดการติดของสี จนมา ถึงจบกระบวนความผ้าไม่ด่าง ต้องเก่งจริงนะต้องเก่งจริง ถ้าก็สีเคมีล่ะสีเคมีเป็นสีที่ฉูดฉาด คือสีที่มันแจ๊ดเด็ดเด่นขึ้นมาเลยแต่ถ้าเป็นสีธรรมชาติก็อย่างที่เห็นนะครับอย่างเมื่อกี้ผมบอกมันมันเหลือบได้สามสีใช่ไหมครับเนี่ย มันจะแปลง ตำตำแหน่งแสงตกกระทบมุมคนละมุมที่ยืนกันเนี่ยหนึ่งหนึ่งสองสามมองสีไม่เหมือนกันและยิ่งเวลาโดนแสงด้วยสวยมากอันนี้ผมผมไม่ได้เปิดไฟมากมายเพราะเปิดพวกคุณจะไม่เห็นลายแล้วก็ไม่เห็นสีที่แท้จริงแต่เวลาตัดชุดแล้วถามว่าบางไหมพลิ้วไหมเขาต้องใส่ผ้ากาวครับมันจะพลิ้วยังไงก็พลิ้วไม่ได้ ถ้าใส่ผ้ากาวดีหน่อยก็ พลิ้ว การพลิ้วของเขาไม่ใช่พลิ้วเหมือนอันนี้ผ้าถามว่าผ้าบางมากไหมไม่ได้บางครับมันเป็นปกติของผ้าทั่วไปอันนี้อันนี้ก็ประมาณสิบเจ็ดตะกออัพนะครับประมาณสิบเจ็ดตะกอ ลายนี้นะครับสนใจก็ติดต่อเข้ามาครับหรือต้องการลายอื่นๆหรือต้องการลาย ที่เป็นมัดหมี่อย่างข้างหลังนี้เรียกว่าทอยกดอกมัดหมี่ อย่างนี้เรียกว่าทอยกดอกแล้วนะครับสนใจแบบไหนไม่รู้อยากรู้รายละเอียดอะไรสอบถามลุงชัยมาได้ครับ ก็เสียงธรรมชาตินะครับทั้งเสียงรถโฆษณาทั้งเหรียญเสียงนาฬิกาตีบอกเวลานาฬิกาโบราณนะครับที่มันเป็นลูกตุ้มแกว่งไปแกว่งมาใครมีอ่ะใครมีเอามาทำสิครับเอามาลองแขวนดูคลาสสิกดีนะครับดูอย่างข้างหลังของลุงชัย ที่บ้านนี่ก็เก็บครับเจอที่ไหนใครเขาขายเราพอมีกำลังซื้อก็ซื้อ ครับ บางทีมันเสียทิ้งทิ้งอยู่ก็ขอเขานะครับแต่ว่าซ่อมยากเหลือเกินเวลาเขาทิ้งเนี่ยซ่อมยากมากนะครับมัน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 โดน เขาเรียกอะไรอ่ะมันโดนรื้อมาจนน่วมแล้วนะครับซ่อมยากต้องให้ช่างเก่งๆซ่อมให้สนใจติดต่อมาครับถูกตาต้องใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาครับถูกดี ถูกผ้าถูกถูก มีไหมลุงชัยผมขายผ้าตามตามตามหน้าผ้านะครับผ้าเกรดต่ำกว่านี้ก็ไม่ได้เอามาเอาผ้าเกรดเอมาทั้งหมดเลยนะครับที่เรียกว่าวงผ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ